นักล่าเพลิงหวน kinich เขาเป็นนักล่าโซเลียนแห่งเผ่าพงพิดานพฤกษา และเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการประเมินราคา ในอดีตวัยเยาว์ของ kinich เขาก็ได้เจอกับความเจ็บปวดแสนสาหัสที่ทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจของเขา แต่ชีวิตนี้ก็เหมือนกับการทดสอบในการเป็นผู้กล้าที่แท้จริง ซึ่งเขาจะมีชีวิตเป็นยังไง ก็มาดูบททดสอบชีวิตของ kinich ไปด้วยกันในคลิปนี้เลยครับสำหรับใครที่หาร้านเติม kinich ผมแนะนำ Richman Shop No. 1เรื่องการเติมเกม เติมเกม Genshin Impact ถูกถูกคุ้มกระหน่ำยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำบัตรกำนัล และบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกคุ้มๆบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ลิงก์ใน description เลยครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์บนจักรวาลไม่ดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผมฟ้าขาวไวสกาย kinich ก็คือหนึ่งใน 6 ผู้กล้าที่สืบทอดนามโบราณมาริโป หรือเพลิงหวนจากผู้กล้าในตำนานอีกทีนะครับ ตอนนี้เขาก็ทำงานเป็นนักล่าโซเลียนด้วย และรับคำขอทุกอย่างคล้ายๆกับกิลด์นักผจญภัยเลย เรื่องที่ทำไมต้องมีนักล่าโซเลียน คือเห็นพวกมันน่ารักน่ารักแบบนั้น แต่พวกน้องเนี่ยก็ไม่เป็นมิตรกับมนุษย์ทุกตัวนะครับ บางตัวก็ดุร้าย เข้ามาโจมตีมนุษย์จนเสียชีวิตมาเยอะแล้ว ส่วนโซเลียนบางตัวที่ถูกมนุษย์จับไป เรื่องนี้ kinich ก็จะไปกระทืบคนพวกนั้นช่วยโซเลียนอีกทีด้วย ถ้าเป็นสัตว์ป่า แค่ไม่มาเบียดเบียนซึ่งกันและกันก็พอนั่นแหละครับ และต่อไปเป็นเส้นทางชีวิตของ kinich ตั้งแต่วัยเยาว์จนได้ขึ้นเป็นผู้กล้าที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ย้อนมาตอนที่ kinich อายุยังน้อย พ่อของเขาก็ทำงานวันหนึ่งพัก 3 วัน แล้วก็ชอบใช้เงินค่าจ้างรายวันมาเล่นการพนัน ถ้าชนะเขาก็จะซื้อกล่องขนมราคาแพงมาให้ kinich แล้วก็ซื้อดอกไม้สวยๆมาให้ภรรยา แต่ถ้าเขาแพ้พ่อก็จะไปยืมเงินจากเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ไปดื่มจนเมาไม้เพื่อปิดที่ตัวเองหาเงินกลับบ้านไม่ได้เลย ส่วนแม่ก็ยังเลี้ยง kinich ไปตามปกตินะครับ แล้วเธอก็เถียงกับพ่อเรื่องการพนันจนนับครั้งไม่ถ้วน บางครั้งพ่อก็ยอมรับผิด และสัญญาว่าจะไม่เล่นการพนันอีก แต่บางทีก็กลายเป็นความรุนแรงในครอบครัว ฝั่งแม่ที่สู้ไม่ได้ ก็ทำได้เพียงกลับมาปลูกพืชผักผลไม้อยู่หลังบ้านเงียบๆ แม่ของ kinich ก็เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งนะครับ เธอทำไร่ทำสวนได้เก่งมาก จนทำให้ทั้งสามยังมีอาหารกินอยู่ แค่เธอไม่ได้ถนัดเรื่องการต่อสู้เท่านั้น ซึ่งไม่นานหลังจากนั้น พ่อของ kinich ก็แพ้พนันจนเสียบ้านไป ครอบครัวของเขาเลยต้องย้ายไปที่เชิงเขาที่อยู่ห่างไกลจากชนเผ่า และถึงจะเสียบ้านไปแล้ว แต่ที่อยู่ใหม่นี้ก็กว้างขวางมากทำให้ kinich น้อย ได้เรียนรู้การปลูกเกรนฟุต เรียนรู้การบดแป้งมันสำปะหลัง เพื่อทำเป็นเส้นหนาๆแถมยังได้เรียนวิธีทำกับดักเพื่อล่าหมูป่าด้วย แต่การทะเลาะกันของพ่อกับแม่ก็เริ่มรุนแรงขึ้นมากกว่าเดิม เพราะที่เชิงเขาไม่ได้มีคนอยู่ใกล้ๆ ที่จะมาคอยห้ามพวกเขาอีกแล้วทำให้แม่และ kinich โดนทำร้ายหนักขึ้นตามระดับความมึนเมาของพ่อ และในที่สุดคืนหนึ่ง แม่ของ kinich ก็เริ่มทนไม่ไหว จนเธอได้แอบหนีไปแบบเงียบๆ ซึ่งเธอก็ไม่ได้เอาลูกชายวัยเยาว์ไปด้วย นี่ก็อาจจะเป็นเพราะเขากลัวว่าสามีของเธอจะตามไล่ล่าเธอไปจนสุดขอบฟ้า ส่วน kinich ที่ตอนนี้อายุยังน้อย เขาก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ว่าแม่ได้มาบอกลาหรือเปล่า ซึ่งพอหลังจากแม่หนีไปนี่เอง kinich ก็ต้องเป็นคนรับหน้าที่แทนแม่ทุกอย่าง ทั้งทำนาล่าสัตว์ รวมถึงถูกทุบตี แต่พอหลังจาก kinich โตขึ้นมาเล็กน้อย เขาก็เริ่มรู้วิธีหลบหนี พรสวรรค์ด้านกีฬาของเขาก็โดดเด่นมากนะครับ เริ่มวิ่งเร็วขึ้นทุกวัน จนพ่อก็ยังจับตัวเขาไม่ได้ง่ายๆ ทุกครั้งที่พุ่งตัวออกจากประตูบ้าน เสียงลมจะกลบคำด่าของพ่อที่อยู่ข้างหลังไว้ชั่วคราว นั่นเลยเป็นเวลาที่ตัวเองรู้สึกถึงความเป็นอิสระ จนมาถึงวันเกิดอายุ7 ขวบของ kinich เขาก็ถามพ่อขึ้นมาเป็นครั้งแรก ว่ามีข่าวของแม่บ้างไหม ซึ่งก็ไม่ได้คำตอบออกมาได้เลยครับ พ่อของ kinich ที่กำลังเมาค้าง เลยไล่ให้เขาออกจากบ้าน และทุบตีเข้าไปด้วย แต่ตอนนี้สุขภาพของพ่อก็ไม่ค่อยดีเหมือนเมื่อก่อน แถมยังเป็นพิษสุราเรื้อรังระยะยาวทำให้ตอนที่พ่อกำลังไล่ตีลูกชายอยู่นั้น เขาเลยพลาดท่าตกลงไปจากหน้าผา กว่า kinich จะรู้ตัวอีกที พ่อก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว ตอนนั้น kinich รู้สึกมึนงงอย่างมาก สมองของเขาว่างเปล่า สักพักความเศร้ากับความขมขื่นที่ไม่รู้ที่มาที่ไป ก็ปะทุเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างรุนแรง kinich ก็เลยพยายามกั้นน้ำตาเอาไว้จนถึงที่สุด จากนั้นสักพักช่วงที่เริ่มได้สติ เขาก็หยิบอุปกรณ์ตะขอเกี่ยวพ่อขึ้นมา และใช้แรงอย่างมากเพื่อลากร่างของพ่อกลับไปที่บ้าน ซึ่งพ่อของเขาไม่เคยสอนวิธีใช้ตะขอเลยนะครับ แต่พอเห็นมาครั้งแล้วครั้งเล่าก็เลยทำให้ใช้เป็น kinich ก็เริ่มลอยตัวผ่านกิ่งไม้ทีละกิ่งทีละกิ่ง เสียงลมคำรามที่อยู่ข้างหู นั่นคือของขวัญอายุครบ7 ขวบของหนุ่มน้อยภูเขาได้นำของขวัญแห่งอิสรภาพมามอบให้ และนั่นก็มาพร้อมกับความโดดเดี่ยว ที่ kinich ในวัยเยาว์จะต้องเผชิญด้วยตัวคนเดียวต่อไปในภายภาคหน้า หลังจากที่พ่อแม่จากไปต่อเนื่องกันนี่เอง kinich ก็ยังอยู่ที่เชิงเขาเหมือนเดิมนะครับ ชีวิตประจำวันก็คือการปลูกผัก ถักทอล่าสัตว์ นอกนั้นก็เอาเหยื่อจากการล่าไปแลกของใช้ประจำวันอื่นๆที่ตลาดในเผ่า พอเวลาผ่านไปเด็กที่เงียบขรึมและมีความคล่องแคล่วคนนี้ ก็ได้สร้างความประทับใจที่ล้ำลึกต่อผู้ใหญ่ที่มาชุมนุมกัน บางคนเป็นห่วงว่า kinich จะใช้ชีวิตยากลำบาก พวกเขาเลยยื่นมือให้ความช่วยเหลือ แต่ตัว kinich เองก็ส่ายหน้าปฏิเสธความช่วยเหลือของทุกคนไป เพราะในมุมมองของเขาตอนนี้ได้คิดไปแล้วว่าไม่มีสิ่งไหนในโลกนี้ที่จะได้มาแบบฟรีๆ ของที่มีการระบุราคาไว้ชัดเจนนั้นปลอดภัยยิ่งกว่า ส่วนการช่วยเหลือที่ไม่ได้คิดค่าตอบแทนอะไร ต้องระมัดระวังอย่างมาก เพราะสิ่งนั้นอาจจะเป็นเหยื่อล่อเหมือนกับดักสัตว์ที่เขาทำราคาที่อยู่เบื้องหลังของมันจะถูกซ่อนไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว kinich ตอนนั้นก็อายุยังน้อยนะครับ แถมยังฉลาดและเอาตัวรอดเก่ง แล้วก็ระแวงผู้คนหนักมาก ความคิดเลยออกมาแบบนั้นนะครับ จากนี้เขาก็ล่อนเล่อยู่ที่ชายขอบของเผ่า และก็รักษาระยะห่างที่เหมาะสมจากทุกคนที่เข้ามาใกล้ด้วย ทุกครั้งที่จะมาเผ่า พอแลกเปลี่ยนสิ่งของที่ต้องการจนเสร็จ kinich ก็จะกลับทันที และทุกครั้งนี้ก็อยู่ในสายตาของผู้อาวุโสเล็กตลอด คือผู้อาวุโสคนนี้ก็มีหน้าที่สอนเรื่องต่างๆ ให้เด็กในเผ่านะครับ เขาเคยใช้เรื่องการศึกษาของเด็กในเผ่า ติดต่อกับพ่อของ kinich มานานแล้วนะครับ เพราะงั้นผู้อาวุโสคนนี้เลยเป็นคนส่วนน้อย ที่รู้เรื่องสถานการณ์ครอบครัว kinich ครั้งหนึ่งตอนที่ kinich มาตลาดผู้อาวุโสก็ไปเสนอข้อแลกเปลี่ยนพิเศษเพื่อให้มาเรียนที่กระโจมศึกษาของเผ่าเพราะเด็กทุกคนที่อยู่ในเผ่าพงพิดานพฤกษาก็ควรต้องไปเรียนหนังสือส่วนเรื่องค่าเรียนเขาเสนอให้วิ่งไปทำธุระแทนค่าเรียนก็ได้เพราะต้องการผู้ส่งสารคนหนึ่งเพื่อส่งประกาศพิเศษให้นักเรียนอยู่แล้วแต่ถึงจะเป็นข้อแลกเปลี่ยน kinich ก็ยังปฏิเสธอยู่ดีนะครับตอนนั้นอายุก็ยังน้อยเขาเลยไม่เข้าใจว่าต้องเรียนไปทำไมแถมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มเพราะเวลาที่ต้องวิ่งไปทำธุระแทนเนี่ยก็เท่ากับการจับหมูป่าได้ 7-8 ตัวเลยผู้อาวุโสที่ได้ยินเลยไม่รู้จะทำไงต่อเพราะความจริงคือการเรียนนั้นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแล้วที่บอกว่าให้วิ่งทำธุระแทนแลกกับการเรียนคือผู้อาวุโสก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า kinich ระแวงเรื่องของที่ได้มาฟรีๆเขาเลยอยากขจัดความระแวงของ kinich แค่นั้นเองแล้วผู้อาวุโสก็ยังไม่ยอมแพ้เพราะใช้เวลาถึง1 เดือนในการอธิบายให้ kinich ยอมเปิดใจอธิบายว่ากระโจมศึกษานั้นคืออะไรแล้วก็ปรับราคาในการแลกเปลี่ยนไปด้วยจนสุดท้ายทั้งสองก็ตกลงกันได้ทุกครั้งที่ kinich มาตลาดเขาก็จะถือโอกาสไปเรียนด้วยเลยราคาที่ต้องจ่ายก็คือเวลาว่างจะต้องช่วยผู้อาวุโสทำงานเป็นผู้ส่งสารข้อตกลงนี้ทำให้ทั้งสองฝ่ายพอใจแต่ที่พวกเขาต่างคิดไม่ถึงก็คือใช้เวลาตั้งแต่เข้าเรียนจนจบการศึกษาเพียงแค่1 วันเท่านั้นตอนที่มาเข้าเรียนตามข้อตกลงและนักวิชาการอาวุโสที่กำลังสอนอยู่ก็คือผู้อาวุโสเล็กคนนี้เขายืนอยู่กลางวงกลมที่ล้อมรอบไปด้วยนักเรียนและส่งสัญญาณให้ kinich มานั่งที่เด็กคนอื่นก็มองมาที่เพื่อนใหม่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นตอนนั้น kinich ก็ใส่ผ้าคาดหน้าผากสีเทาหม่นๆท่อนบนสวมชุดผ้าลินินที่ทอแบบหยาบๆส่วนท่อนล่างสวมกระโปรงหนังสัตว์แล้วเดินเท้าเปล่าเหมือนคนป่าจนมีเด็กสาวคนหนึ่งถามด้วยความสงสัยว่าทำไมนายไม่ใส่รองเท้า kinich ก็ยังไม่ทันตอบเด็กชายอีกคนและพรรคพวกก็หัวเราะแทรกเข้ามาแล้วบอกว่าเพราะเขาเป็นลิงเปื้อนโคลนที่อาศัยอยู่ในป่านะสิผู้อาวุโสที่เห็นเลยรีบขัดจังหวะและส่งสัญญาณว่าตอนนี้จะเริ่มเรียนแล้วนะซึ่งวันนี้จะเป็นการคุยเรื่องประวัติผู้กล้าของเผ่าพรหมิดานพฤกษาผู้อาวุโสเลยถามทุกคนให้บอกชื่อของผู้กล้าทุกคนเลยตอบว่ามาริโปบุกินาทันยุพันกิผู้อาวุโสเลยพูดกลับมาว่าใช่แล้วผู้กล้าของพวกเราทุกคนล้วนควรค่าแก่การจดจำไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งของพวกเขาเท่านั้นแต่ยังเป็นเพราะการอุทิศตนของพวกเขาด้วยพอฟังถึงตรงนี้ kinich ก็เลยยกมือขึ้นถามว่าทำไมพวกเขาถึงต้องอุทิศตนด้วยล่ะผู้อาวุโสเลยอธิบายว่านั้นไม่มีเหตุผลหรอกเพราะเป็นคุณธรรมของผู้กล้าที่มีมาแต่กำเนิด kinich ก็เลยถามต่อแล้วได้อะไรมาเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนกับคุณธรรมของพวกเขาล่ะผู้อาวุโสเล็กเลยมองไปที่ kinich ด้วยรอยยิ้มแล้วอธิบายว่าคุณธรรมเป็นสิ่งล้ำค่ามันไม่ได้มีไว้แลกเปลี่ยนหรอกแต่ตัวมันเองก็คือรางวัลจากสวรรค์ทาง kinich ก็ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับรางวัลที่ว่านะครับเขาไม่เข้าใจว่าเป็นรางวัลแบบไหนชื่อเสียงหรือเป็นโมราผู้อาวุโสเลยตอบกลับมาอีกว่าพวกนั้นก็นับเหมือนกันแต่นั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญก็คือมันประเสริฐในตัวเองและนั่นทำให้ผู้กล้ากลายเป็นผู้กล้ายังไงล่ะจากนั้นเขาก็ปิดหนังสือมองไปที่ kinich อย่างจริงจังแต่ตัว kinich ตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจอะไรมากนักนะครับเขาเลยนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตคุณเขาบอกเขาว่า สิ่งที่สูงส่งที่สุดก็คือหมูป่า มันสามารถทำให้อิ่มท้องได้ และรองลงมาก็คือน้ำ ถ้าไม่มีน้ำมนุษย์ก็จะกระหายจนตาย แต่ทั้งสองอย่างไม่ได้ถือกำเนิดมาตั้งแต่แรก เพราะงั้นพวกมันถึงได้ล้ำค่ามาก ถ้าตัวเองต้องยอมเสียหมูป่าและน้ำที่ล้ำค่าไป งั้นก็ต้องแลกอะไรคืนมาได้บ้าง และสิ่งที่เขาชอบแลกมากที่สุดก็คือโมรา เพราะโมราสามารถนำไปแลกสิ่งของอื่นได้ พอนึกได้แบบนั้น kinich ก็เลยบอกกับผู้อาวุโสไปว่า ถ้าผมได้กลายเป็นผู้กล้า ผมอยากได้โมราเป็นรางวัล พวกเด็กทุกคนเลยพากันหัวเราะ คนที่เยาะเย้ยเรื่องเสื้อผ้าตอนแรกก็หัวเราะดังที่สุด แล้วก็บอกให้ไปเล่นชิงช้าในป่าซะ ด่า kinich ว่าเป็นเจ้าลิงเปื้อนโคลนที่เห็นแก่ตัว แล้วหลายคนที่ไม่พอใจเลยผลัก kinich ให้ออกจากประตูไป ถึงผู้อาวุโสจะเข้าไปห้ามทันที แต่ตัว kinich เองก็ยอมเดินออกไปง่ายๆ เพราะเขารู้ว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว และสมองอันปราดเปรื่องของเขานี่เองก็ได้พบความจริงบางอย่างขึ้นมาว่าเจ้าพวกตัวแสบที่อยู่ในกระโจมนั้นเป็นแค่พวกเด็กเมื่อวานซืน พวกนั้นมารวมตัวกันเพื่อสรรเสริญผู้กล้า ราวกับว่าตัวเองได้กลายเป็นสหายของผู้กล้า และมีความสง่างามเช่นเดียวกับผู้กล้า แต่เกียรติยศจอมปลอมนี้ก็ไม่สามารถสอนให้พวกเขาอิ่มท้องได้ หลังเลิกเรียนพวกนั้นก็ยังต้องกลับบ้านไปขอข้าวจากแม่กินอยู่ดี kinich ตอนนี้ก็มีพลังที่สามารถสั่งสอนพวกนั้นได้ อย่างการซัดหน้าให้พวกนั้นนอนสักครึ่งเดือน จะได้รู้ว่าตัวเองอยู่ห่างไกลจากการเป็นผู้กล้ามากแค่ไหน แต่ kinich ก็ไม่ได้ทำนะครับ เขาคิดว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องเพิ่มประสบการณ์ชีวิตให้พวกนั้นโดยเปล่าประโยชน์ เพราะยังไงพวกนั้นก็ไม่ได้จ่ายเงินนี่ แต่เขาก็รู้ว่าการเรียนครั้งนี้ไม่ได้เสียเปล่าแต่อย่างใด อย่างน้อยคำถามของเขาก็ได้รับคำตอบมาบางส่วนแล้ว และในอนาคตจะเป็นยังไง kinich ก็คิดว่าไปเป็นผู้กล้าเพื่อรับรางวัลโมราแล้วกัน ซึ่งหลังจากเรียนจบในวันเดียวนี่เอง kinich ที่อยากจะเป็นผู้กล้า เลยไปหาผู้อาวุโสเป็นการส่วนตัว เพราะอยากจะแข็งแกร่งขึ้นของทุกอย่างที่อยากใช้ก็เอาไปเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมด้วย อย่างตะขอเกี่ยว เครื่องมือกับดักเมล็ดหุ่งที่เก็บเกี่ยวไปได้ แป้งมันสำปะหลังขนาดใหญ่2กระป๋องเป็นฟุต1ถุง หมูป่าที่เพิ่งตาย1ตัว และก็ยังมีโมราจำนวนหนึ่ง ผู้อาวุโสที่เห็นก็หัวเราะ แล้วก็ปฏิเสธของที่เสนอมาทั้งหมดแต่มีเงื่อนไขข้อเดียว คือต้องการให้มาเรียนรู้ว่าผู้กล้าที่แท้จริงคืออะไร ตอนแรกผู้อาวุโสก็คิดเกี่ยวกับ kinich มาตลอดนะครับ เพราะเขาได้เห็นเงาของเหล่าผู้กล้าในอดีตในตัวของ kinich และผู้อาวุโสก็จะชี้แนะให้ถูกต้อง เพราะถ้า kinich เดินทางผิด พลังทำลายล้างของเขาจะเหนือกว่าวายร้ายทั่วไปอย่างมาก เพราะแบบนั้นหลายปีหลังจากนี้ kinich ก็เลยได้มาอยู่กับผู้อาวุโสในป่าเขา เพื่อเรียนรู้หลายอย่างเกี่ยวกับนัดลัน และประวัติผู้กล้าจากชนเผ่าต่างๆ จากนั้นก็แนะนำคนมากหน้าหลายตาให้รู้จัก ทั้งคนทำลูกธนูที่สร้างลูกธนูพิเศษ หมอเวทที่เชี่ยวชาญกับวิจัยพิษโซเลียน นักล่าอาวุโสที่เชี่ยวชาญเรื่องการใช้เชือกและตะขอเกี่ยว และผู้เชี่ยวชาญในการหลบหนีในสถานการณ์อันตรายสุดขีด พอเป็นเรื่องพวกนี้ kinich ก็ไม่เคยปฏิเสธที่จะเรียนเลยนะครับเขานั้นตัวเปียกอยู่ทั้งวันทั้งคืน แต่แค่นี้ก็ยังรู้สึกไม่พอ ขนาดวันหยุด kinich ยังต้องไปที่ภูเขาเพื่อฝึกฝนทักษะการต่อสู้ด้วยตัวเองต่อ ตอนไม่มีอาจารย์อยู่ เขาจะเรียนรู้ท่าทางการล่าเหยื่อของสัตว์ร้ายที่อยู่ในป่าเขา บางครั้งก็คล่องแคล่ว บางครั้งก็เจ้าเล่ห์และก็ดุดัน เอาจุดแข็งของแต่ละประเภท มารวมให้เป็นศิลปะการต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง พอเริ่มแข็งแกร่งขึ้น ผู้อาวุโสเลยชี้ให้ kinich รับผิดชอบงานในเผ่ามากขึ้น ตอนแรกก็เริ่มจากงานบางอย่างของผู้ส่งสารก่อน ซึ่งผลลัพธ์ก็ดีมากนะครับ เพราะ kinich ทำงานได้ดีกว่าผู้ใหญ่หลายคนซะอีก เขาใช้เวลาแค่ครึ่งเดียวของเวลาที่ผู้ส่งสารธรรมดาต้องใช้ แล้วด้วยฝีมือที่โดดเด่นนี่เอง คนเลยค่อยๆมาหาถึงที่และจ่ายค่าจ้างให้ทำคำขอที่อันตรายยิ่งกว่าเดิม รวมถึงการล่าโซเลียนที่แข็งแกร่งด้วย ตอนแรกผู้อาวุโสคิดว่า kinich จะมาถามความเห็นเขาก่อน แต่ kinich ก็ไม่เคยถามเลยสักครั้งนะครับ เพราะเรื่องการล่าการเอาตัวรอด เขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญมานับ10 ปีอยู่แล้ว ตัวเองเลยตัดสินใจได้เสมอว่าคำขอนั้นดีหรือไม่ แถมยังไปเจรจาค่าตอบแทนที่เหมาะสมกับตัวเองได้อีก บางครั้งในคำขอก็จะมีคำลวง และการปกปิดบางอย่าง ซึ่งถ้าเจอคำขอประเภทนั้น kinich จะใช้ตาชั่งในใจของตัวเอง เพื่อปรับสมดุลราคา ถึงอีกฝ่ายจะไม่ยินยอมก็ตาม เพราะแบบนี้เขาก็เลยโดนคนในเผ่าวิพากษ์วิจารณ์ อย่างพวกคนในเผ่าที่มีเกียรติ และมีคุณธรรมสูงส่ง พวกนั้นคิดว่าการทำงานของ kinich ไม่ค่อยมีรสนิยมเท่าไหร่ แต่ถึงจะมีเกียรติกับคุณธรรม คนพวกนั้นก็ไม่เข้าใจในตัว kinich เลยนะครับ มีแต่อาจารย์ของเขาเนี่ยแหละที่เข้าใจ ทาง kinich เองก็ไม่เคยอธิบายอะไรให้คนพวกนั้นฟังเลย และก็ยังประกาศค่าตอบแทนที่เหมาะกับคำขอแต่ละคำขอตามเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง จบนะ แล้วช่วงที่มาเรียนในบ้านของผู้อาวุโสนี้เอง เขาก็ได้ไปเจอสิ่งที่ทำให้รำลึกได้ถึงแม่เหมือนกันนะครับ ในบ้านที่มีหนังสือจำนวนมาก บางที kinich ก็ดูแค่ปกหนังสือ แต่ก็มีบางเล่มที่อ่านซ้ำไปซ้ำมาหลายรอบ แล้วไม่ว่าจะเป็นหนังสือเล่มไหนก็เทียบไม่ได้กับหนังสือ ที่ชื่อว่าเนินเขาจักจั่นเงียบงันที่เคยอ่านมาตั้งแต่เด็กๆ และ kinich ก็ไปแนะนำหนังสือเล่มนี้ให้กับผู้อาวุโสด้วย หลังจากเขาอ่านจบผู้อาวุโสคิดว่าถ้อยคำของมันหยาบกระด้างมาก เนื้อเรื่องก็เรียบง่ายไร้จินตนาการ แถมยังเป็นต้นฉบับที่ยังเขียนไม่เสร็จอีก kinich เลยพูดอะไรไม่ออกไปชั่วขณะ แต่ความรักที่มีต่อหนังสือเล่มนั้นก็ไม่เปลี่ยนไป เพราะผู้เขียนต้นฉบับก็คือแม่ของเขาเอง และเขาก็ตั้งตารอว่าสักวันหนึ่ง บางทีอาจจะได้เห็นตอนจบของต้นฉบับนี้ก็เป็นได้ ถึงแม่จะทิ้งเขาไป คือเขาก็ยังรักแม่ของตัวเองอยู่นะครับ ขนาดพ่อเขาก็ยังรักเลยคุณผู้ชม โอเค ต่อไปเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการได้พบกันระหว่างมังกร 8 บิต และพันธสัญญาที่พวกเขามีให้กัน มังกร 8 บิตเนี่ยมันเรียกตัวเองว่าครูอาเจ้า มีความหมายคือเจ้านายผู้ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งจากการวิจัยที่เชื่อถือได้ของสมาคมวิจัยมรดกแห่งโซเลียน อาเจ้าก็เป็นสิ่งที่หลงเหลือมาจากยุคมังกรอย่างแท้จริง ซึ่งมีอายุนับพันปีแล้ว ร่างเดิมของมันถูกผนึกไว้ในกำไลข้อมือแกะสลักลึกลับ รูปลักษณ์ปัจจุบันของมันก็แค่เป็นรูปลักษณ์ที่เกิดขึ้นจากโฟจิสตันเท่านั้นครับนักวิจัยของสมาคมคิดว่าประวัติศาสตร์ของอาเจ้านั้นเก่าแก่มาก มันมีสติปัญญาสูง และมีคุณค่าต่อการวิจัยเป็นอย่างมาก เพราะงั้นเลยคิดจะจ่ายเงินก้อนโตเพื่อจะซื้อมันไป แต่ kinich รู้ว่าเจ้าอาเจ้าเนี่ยเจ้าเล่ห์มากแถมยังมีนิสัยไม่ดีและพลังในการทำลายล้างก็สูงเขาก็เลยปฏิเสธในทันทีนะครับเพราะ kinich รู้ดีว่าอาเจ้าเนี่ยเป็นตัวอันตรายทั้งหยิ่งทะนงเจ้าเล่ห์ชอบก่อความวุ่นวายแล้วก็ยังชั่วร้ายอีกถ้าส่งมันให้กับสมาคมวิจัยมรดกแห่งโซเลียนความอยู่รอดของสมาคมก็อาจจะกลายเป็นปัญหาได้แต่นอกนั้นก็ยังมีเหตุผลที่ทำให้ไม่สามารถส่งมอบอาเจ้าให้กับคนอื่นได้นะครับนั่นก็เพราะว่าทั้งคู่ได้ทำพันธสัญญาที่ไม่อาจลบล้างได้ระหว่างกันเอาไว้เรื่องทุกอย่างก็ต้องย้อนกลับไปตอนที่โบราณสถานมังกรโบราณสมบัติมังกรลับที่เล่าลือกันมาได้ปรากฏขึ้นหลังจากเกิดแผ่นดินไหวครั้งหนึ่งได้เลยไปดึงดูดความสนใจของคนจำนวนมากอย่างรวดเร็วแต่พอพวกเขาเข้าไปสำรวจก็ล้มเหลวอยู่หลายครั้งคนที่ยังสนใจเลยเริ่มระมัดระวังมากขึ้นตอนนั้น kinich ก็เป็นนักล่าโซเลียนที่มีชื่อเสียงในนัดลานอยู่พอสมควรแล้วนะครับเขาเลยมีทีมสำรวจชวนให้ออกเดินทางไปด้วยกันแต่พอหลังจากเข้าไปในโบราณสถานทุกคนก็เจอเข้ากับ monster อาศัยอยู่ข้างในแล้วมีกลไกมากมายที่มันอันตรายกว่าข่าวลือซะอีกซึ่งบรรดาคนที่ไปก็มีทั้งคนตายคนเจ็บและถอยหลังกลับไปสุดท้ายก็เหลือเพียง kinich แค่คนเดียวที่เข้าไปถึงส่วนลึกได้แล้วที่นั่นเขาก็ได้ไปเจอกับคู่ฮูอาเจ้าสิ่งมีชีวิตโบราณที่ถูกผนึกเอาไว้ตอนนั้น kinich ก็สัมผัสได้ถึงความชั่วร้ายในเสียงของอีกฝ่ายทันทีแต่ก็มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาว่าถึงแม้จะเป็นพลังชั่วร้ายก็อาจจะเอามาใช้ประโยชน์ได้ส่วนทางอาเจ้าก็มีความตั้งใจของตัวมันเองมันก็ถูกผนึกไว้ในสถานที่นี้มานานมากแล้วแล้วก็แทบจะรอไม่ไหวที่จะได้เห็นแสงสว่างอีกครั้งซึ่งหลังจากทั้งสองทดสอบกันมาหลายวันบางครั้งก็เป็นมิตรบางครั้งก็ไม่เป็นมิตรแต่ทั่วไปต่างก็เต็มไปด้วยกลอุบายแล้วพอทั้งสองเข้าใจขีดจำกัดของอีกฝ่ายแล้วพวกเขาเลยเริ่มลงนามในพันธสัญญาจากนี้นี่เองสิ่งมีชีวิตลึกลับที่เรียกตัวเองว่าคูฮูอาเจ้าก็เต็มใจที่จะเชื่อฟังคำสั่งของ kinich และให้เขายืมพลังมาใช้อย่างจำกัดทั้งมีเงื่อนไขถูกควบคุมตามสัญญาบางส่วนชั่วคราวส่วนข้อแลกเปลี่ยนก็คือ kinich จะพาอาเจ้าไปยังโลกภายนอกและสัญญาว่าหลังจากตัวเขาตายไปจะมอบร่างของเขาให้กับอาเจ้านั่นเองจากนี้อาเจ้าก็รอให้ kinich ตายอย่างเดียวเลยครับคือตายแล้วแบบชุบชีวิตไม่ได้นะตายแล้วตายเลยอะไรแบบนั้นนะเขาจะได้เอาร่างไปแต่ในความที่อยากได้นั้นน่ะเหมือนคำพูดจะตรงกันข้ามด้วยนะครับอยากให้เขาตายแต่ก็ยังช่วยเขาตลอดมอบพลังให้ถากถางตลอดเวลาจริงมันย้อนแย้งไหมล่ะคุณผู้ชมถึงยังไงมนุษย์ก็ต้องแก่ตายอยู่แล้วนะก็เลยแบบทำตัวย้อนแย้งไปเรื่อยๆแบบนั้นเลยถัดมาเป็นเรื่องราวที่ในที่สุด kinich ก็ได้กลายเป็นผู้กล้าที่ถูกเลือกจากนามโบราณจนได้แล้วเขาก็ไม่เคยสัญญาว่าตัวเองจะเสียสละเพื่อทุกคนเหมือนที่ผู้กล้าในประวัติศาสตร์เขาทำกันหลังจากชนะการประลองจารึกเพลิงศักดิ์สิทธิ์หวนคืนได้เขาก็ได้เข้าร่วมในสงครามผู้พิทักษ์ราตรีเป็นครั้งแรกอย่างเงียบๆการต่อสู้ครั้งนั้นมันเป็นสงครามที่อันตรายมากพลังแห่งอบิสแสดงให้เห็นถึงความชั่วร้ายแบบใหม่พวกมันสามารถแปลงร่างให้มีหน้าตาเหมือนกับคนใกล้ตัวจากนั้นมันก็ลอบโจมตีทีมผู้พิทักษ์ราตรีและพอเจอหน้าที่คุ้นเคยอย่างเช่นญาติพี่น้องเหล่านักรบก็ทยอยกันลังเลใจ ถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่นั้นก็ทำให้ถูกความชั่วร้ายจับจุดอ่อนได้และก็ถูกกำจัดไปทีละคนทีละคนทาง kinich ก็เจอเข้ากับพวกอบิสที่แปลงเป็นแม่ของเขาในอดีตซึ่งเขาก็คิดว่าถ้าวันหนึ่งได้เจอกับแม่อีกครั้งจะต้องถามแม่ให้ได้เลยว่าตอนจบของเนินเขาจักจั่นเงียบงันคืออะไรแต่ในตอนนั้นสัญชาตญาณของนักล่าก็ตอบสนองได้เร็วกว่าสมองในขณะที่ monster Abyss ที่แปลงกายเป็นแม่กำลังกางอ้อมแขนอย่างยิ้มแย้มมันก็ถูก kinich สังหารด้วยดาบไปซะแล้วต่อจากนั้นเขาก็สังหารใบหน้าที่คุ้นเคยอย่างไร้ความปราณีมากขึ้นเรื่อยๆแต่ความจริงเขาไม่ได้เลือดเย็นแบบนั้นนะครับเพราะทุกครั้งที่กวัดแกว่งดาบใส่ใบหน้าที่คุ้นเคยนี้ใจของเขาก็หนักขึ้นเรื่อยๆและตอนนั้นก็คิดเพียงแค่ว่าต้องชนะสงครามนี้เท่านั้นถึงจะชุบชีวิตผู้เสียสละกลับมาได้เพราะแบบนั้นทุกครั้งที่มีสหายร่วมรบเสียชีวิตในการต่อสู้เพิ่มขึ้นหนึ่งคนคมดาบของเขาก็จะมีความเด็ดขาดมากขึ้นไปอีกแต่กองทัพของ monster ครั้งนั้นก็มากันเหมือนกับโรคระบาดของตั๊กแตนที่มากันอย่างไม่มีวันหมดสิ้นทางฝั่งทีมผู้พิทักษ์ราตรีก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักจากการโจมตีครั้งก่อนพอเวลาผ่านไป kinich ก็เลยกลายเป็นคนสุดท้ายที่ยืนอยู่ดวงตาทั้งคู่ของเขาเต็มไปด้วยคราบเลือดร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลแต่พวก monster ก็ยังเข้าใกล้มาเรื่อยๆและนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินเสียงอันเคร่งขรึมของอาเจ้าพูดขึ้นมาว่า kinich พลังของข้าในตอนนี้คงแสดงฝีมือออกมาได้เท่านี้แล้วแต่ในนามของคูอูอาเจ้าหลังจะได้ครอบครองร่างของเจ้าแล้วมังกรศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่นี้จะแก้แค้นให้พวกเจ้าเองพอ kinich ได้ยินเขาก็หัวเราะขึ้นมาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วก็เริ่มเหวี่ยงดาบใหญ่ในมือปลิดชีพ monster อีก 2-3 ตัวที่อยู่ใกล้เคียงทั้งหมดแต่แล้วหลังจากนั้นทุกอย่างก็เริ่มไม่ไหวอยู่ๆกรงเล็บแหลมของอสูรก็ทะลุจากด้านหลังมาที่อกร่างกายของ kinich หยุดนิ่งแล้วค่อยๆก้มหัวลงเขาเห็นเลือดไหลออกมาจากบาดแผลแต่ก็ยังเซไปข้างหน้าเพื่อต้องการฆ่า monster อีกสักตัวในตอนท้ายร่างของเขาได้ทรุดลงกับพื้นนักรบคนสุดท้ายของทีมผู้พิทักษ์ราตรี kinich ก็ได้เสียชีวิตในการต่อสู้อาเจ้าเลยหลับตาลงและแสดงความอาลัยต่อสหายร่วมทางแต่เมื่อมันลืมตาขึ้นมาอีกครั้งมันก็ต้องตกใจกับฉากที่อยู่ตรงหน้าไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรร่างของ kinich ก็เริ่มลุกขึ้นมาอีกครั้งมือที่ซีดเผือดคู่นั้นจับดาบใหญ่เอาไว้อย่างแน่นหนาแล้วเขาก็บุกเข้าไปในกองทัพของอบิสอีกครั้งแสงดาบอันไม่มีที่สิ้นสุดส่องประกายไปทั่วสนามรบในขณะที่อาเจ้าตกตะลึงอยู่พอมันสังเกตอย่างละเอียดเลยเห็นว่ามีอัญมณีมรกตที่มีลวดลายรูปหัวใจห้อยอยู่ในบาดแผลที่แทงทะลุหน้าอกของ kinich ขึ้นมันเปล่งประกายความมีชีวิตชีวาออกมาช่วยกระตุ้นร่างกายที่ไร้สติของ kinich ทำให้เขากลายเป็นสัตว์ร้ายที่ไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยและเคลื่อนไหวไปตามสัญชาตญาณกำจัด monster ทั้งหมดจนสิ้นซากหลังจากนั้น kinich ก็ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งเขาพบว่าตัวเองกลับมาที่ลานประลองเพลิงศักดิ์สิทธิ์แล้วผู้คนที่อยู่รอบตัวก็กำลังขับขานสังสการคืนวิญญาณกันอยู่เขาหันมาดูข้างกายสหายที่เข้าร่วมในสงครามด้วยกันทุกคนที่กำลังอาบอยู่ในเสียงเพลงก็ค่อยๆฟื้นตื่นกันมาทีละคนทีละคน kinich ก็เลยลูบที่หน้าอกของตัวเอง ตอนแรกเขาจำได้ว่าตัวเองล้มลงอยู่ที่หน้ากองทัพอบิสไปแล้ว เลยคิดว่าต้องมีใครสักคนช่วยให้พวกเขาชนะสงครามแน่นอน ไม่งั้นสังสการคืนวิญญาณก็จะฟื้นคืนชีพไม่ได้ เพราะทุกคนตายกันหมดอาเจ้าที่ได้ยินเลยบอกด้วยความโมโหว่า พูดอะไรไม่ใช่สมองกระตากระแตนบ้าคลั่งดวงแข็งอย่างเจ้านี่ไง ที่เป็นคนพาพวกนี้มาอาเจ้าก็นอนอยู่บนพื้นด้วยความหงุดหงิด และขว้างอัญมณีไป จากนั้นก็พูดต่อว่ามีค่าแล้วก็ยังไม่พอ แถมยังจะมี vision อีก แล้วแบบนี้เมื่อไหร่ข้าจะได้ครอบครองร่างของเจ้าสักทีละเนี่ย vision นี่ก็ทำให้ร่างกายของ kinich พาทุกคนกลับมาได้เนี่ยนะคุณผู้ชม มันก็คล้ายๆตอนฉีฉีเลยนะครับ ได้ vision ตอนกำลังจะตาย แต่ vision ก็สามารถควบคุมร่างคนได้ด้วยนะคุณผู้ชม ส่วน kinich ก็ตายไปแล้วนั่นแหละ แค่ร่างกลับมาได้แล้วก็พาเพื่อนๆกลับมา ก็เลยได้คืนชีพหมดนะครับ แล้วในคืนที่ได้รับชีวิตใหม่นี้เอง kinich ก็นั่งพิงอยู่บนเตียงลูบสัมผัส vision สีเขียวมรกตจากนั้นก็มีความคิดแวบเข้ามา เห็นฝูงชนที่อยู่รอบตัว เสียงเชียร์ที่ดังกึกก้องราวกับเสียงฟ้าผ่า และสังสการคือวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ร้อนแรง ทันใดนั้นเอง เขาก็ค้นพบว่าตัวเองเบี่ยงเบนไปจากเป้าหมายเดิมตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่แรกเขาก็ทำเพื่อโมราถึงได้ก้าวเข้ามาบนเส้นทางผู้กล้า แต่ตอนนี้กลายเป็นทำเพื่อปกป้องสิ่งที่มีค่าไปซะแล้วทำเพื่อปกป้องคู่หู ปกป้องประเทศ และปกป้องรอยยิ้มของผู้คน เขาก็ไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่เขาก็นึกย้อนไปถึงคำที่ผู้อาวุโสเคยพูดในคลาสเรียนครั้งแรก ว่าผู้กล้านั้นล้วนควรค่าแก่การจดจำไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งของพวกเขา แต่ก็ยังเป็นเพราะการอุทิศตน นั่นคือคุณธรรมที่ผู้กล้ามีแต่กำเนิด และทำให้ผู้กล้ากลายเป็นผู้กล้าที่แท้จริงนั่นเอง ซึ่ง kinich ก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองตอนนี้สูงส่งนะครับ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองอุทิศตนมากกว่าตอนนั้นด้วย เขาก็มั่นใจว่าได้เข้าใจอย่างชัดเจนมากกว่าเดิมแล้ว แล้วเขาก็จะยอมแลกด้วยสิ่งใด เพื่อให้ได้สิ่งที่เขาต้องการมา โอเคต่อไปเป็นข้อมูลเรื่องส่วนตัวของ kinich เขาก็เกิดวันที่ 11 พฤศจิกายน กลุ่มดาวชิเมล่าอเบลิอุสอ่านเป็นภาษาละตินเลยเรา vision ไม้อาวุธดาบใหญ่ งานอดิเรก kinich ลองเล่นกีฬาผาดโผนหลายอย่าง พอเบื่อแล้วก็ไปเล่นอย่างอื่น เพื่อจะเป็นการฝึกฝนทักษะของตัวเอง และควบคุมความกลัวในเวลาเดียวกัน เริ่มจากการเผชิญหน้า จากนั้นก็จะเคยชิน และสุดท้ายก็จะพิชิตมันได้สำเร็จ และอาหารที่ชอบ เขาบอกว่าตอนอยู่ในป่า ปกติจะกินอะไรก็ได้ ส่วนตัวเลือกที่ดีที่สุดก็ต้องเป็นเนื้อกับผลไม้ อาเจ้าก็เลยพูดแทรกขึ้นมา ว่าอย่ามาเสแสร้งทำตัวเป็นเด็กดีเลย ไม่เลือกกินงั้นเหรอทำไมข้าไม่เห็นเจ้าเด็ดเกนฟุตมากินเลยล่ะ kinich ก็บอกว่าก็มันหนักแบกก็ยากอะส่วนอาหารที่ไม่ชอบอาเจ้าก็เป็นคนตอบนะครับว่าไม่ชอบอาหารเย็นและเผ็ดมันกัดกร่อนร่างอันศักดิ์สิทธิ์ของเขา น้ำมันที่ร้อนจัดก็เป็นอันตรายต่ออวัยวะภายใน ของที่แข็งเกินไปก็เคี้ยวยาก ของที่นิ่มเกินไปก็ไร้ซึ่งรสชาติ kinich เลยถามว่าสรุปจะกินอะไรกันแน่เนี่ยอาเจ้าก็บอกก็ต้องเป็นวิญญาณของเจ้าอยู่แล้วล่ะ จะเอาแต่ร่างเขาจริงๆนะคุณผู้ชม ถัดมาเป็นเรื่องความสัมพันธ์และการพูดถึงของ kinich เกี่ยวกับมัวลานี kinich เคยรับคำขอเธอนะครับมัวลานีจ่ายค่าจ้างให้เป็นที่ปรึกษาด้านการต่อสู้แล้วจ่ายหนักด้วยนะคือน้องก็เป็นลูกคุณหนูอยู่แล้วอะแถมยังหาเงินเก่งแล้วก็รวยด้วย kinich ก็รับทำงานตามปกติแต่หลังจากเข้าร่วมกันหลายครั้งเขาก็พบว่าฝีมือของมัวลานีไม่ธรรมดาอยู่แล้วซึ่งหลังจากถามอยู่หลายครั้งถึงได้รู้ว่าที่ปรึกษาด้านการต่อสู้ที่ว่านั่นน่ะคือให้สอนทักษะการเอาตัวรอดในป่าให้กับคาชิน่าแล้วพอทำงานนี้เสร็จ kinich ก็ได้ลูกค้าประจำเพิ่มมาอีก2คนเลยทีเดียวเกี่ยวกับคาชิน่าเขาเคยเห็นคำขอที่เกี่ยวกับคาชิน่าในเผ่านะครับมีพวกกระจอกบางคนในเผ่าบุตรแห่งเสียงสะท้อนอิจฉาที่คาชิน่ามีนามโบราณก็เลยจ้างคนมาลอบทำร้ายคู่หูโซเลียนมาทำร้ายน้องอโยครับสุดท้าย kinich ก็เลยไปกระทืบคนพวกนั้นชดใช้กับสิ่งที่ทำแบบจังหนับเลยทีเดียวเกี่ยวกับชาสกา kinich เคยเห็นเธอจัดการกับคำขอเขาเลยรู้ว่าชาสกามีความเห็นต่างกันเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขปัญหาปกติ kinich จะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหุบปากแต่ชาสกาจะทำให้ทั้งสองฝ่ายพูดไม่ได้กว่าพวกเขาจะพูดได้อีกครั้งพวกเขาก็ลืมเรื่องที่ทะเลาะกันไปแล้วเดี๋ยวรอดูได้เลยครับผู้ไกล่เกลี่ยสาวสวยคนนี้สายเจ๊ไม่พอปากยังเข้มกว่าชาวบ้านอีกนะหมายถึงทาสีปากอะเกี่ยวกับชิโรเนนมีครั้งหนึ่ง kinich เดินผ่านเผ่าบุตรแห่งเสียงสะท้อนแล้วเห็นคำขอแปลกๆผู้ยื่นคำขอก็อยากจะได้พืชชนิดหนึ่งที่เลี้ยงง่ายเขาก็เลยเอาเมล็ดโซเลียนคอซัคคิวเลนไปให้พร้อมกับกระถางดอกไม้แล้วก็ปุ๋ยพืชชนิดนี้สามารถพบได้ทั่วไปนะครับเติบโตได้อย่างแข็งแรงแม้จะอยู่ในป่าถิ่นทุรกันดารแต่หลังจากผ่านไปสักพักตอนที่ kinich กลับไปรับค่าตอบแทนเขาถึงได้รู้ว่าไม่มีต้นกล้างอกออกมาจากกระถางเลยเขาเลยต้องชดใช้ที่ประเมินทักษะด้านการจัดสวนของชิโรเนนสูงเกินไปแล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในคำขอไม่กี่คำขอที่ kinich ทำไม่สำเร็จขนาดต้นไม้ที่ทนได้ทุกพื้นที่ก็ไม่รอดเมื่ออยู่ในมือชิโรเนนเลยทีเดียวเกี่ยวกับเอียนซานทั้งสองเคยร่วมงานกันนะครับเคยขอคำขอนั่นแหละ kinich บอกว่าโค้ชกีฬาอย่างเอียนซานเนี่ยมักจะทำอาหารเพื่อสุขภาพให้ผู้เรียนอยู่เสมอและคำนวณปริมาณพลังงานอย่างแม่นยำจนถึงหลักหน่วยเลยเพราะแบบนี้เราต้องการซื้อผลไม้ที่ได้คุณภาพและมีคุณสมบัติเฉพาะเจาะจงเพราะงั้นผลไม้ที่มีจุดหรือถูกหนอนแมลงกัดไปนิดหน่อยก็ใช้ไม่ได้บางคนอาจคิดว่าเนื้อหาคำขอมันจุกจิกเกินไปแต่บังเอิญ kinich มีสายตาเฉียบแหลมและมีช่องทางในการกำจัดสินค้าที่มีตำหนิที่ค่อนข้างไว้ใจได้อยู่แล้ววิธีกำจัดก็คือเอาของพวกนั้นน่ะไปทำน้ำผลไม้ให้เอาเจ้ากินนั่นเองเกี่ยวกับมาวุยก้าที่ผ่านมา kinich เป็นฝ่ายเรียกร้องให้คนอื่นต้องเป็นคนยอมจ่ายจนเทพแห่งไฟใช้สังสการคืนวิญญาณพาตัวเขากลับมาจากอาณาจักรราตรีในฐานะที่เป็นฝ่ายที่ต้องจ่ายราคาการชุบชีวิตเนี่ย kinich ถึงได้เข้าใจความหมายของมันอย่างแท้จริงมันเป็นเหมือนเครื่องต่อรองสำหรับผู้แข็งแกร่งและเป็นเหมือนเดิมพันสำหรับผู้อ่อนแอ โอเคเกี่ยวกับเรื่องในอดีตของ kinich ก็เป็นความเจ็บปวดที่ผมรู้สึกจุกอกมากนะครับพอดูครั้งแรกผมนี่อินโคตรๆเลยเพราะมันเหมือนชีวิตจริงของผมนิดนึงแต่ของผมคือแม่พาหนีไงส่วน kinich แม่ไม่ได้พาหนีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำให้ kinich แข็งแกร่งขึ้นขนาดนั้นนะครับดีที่ไม่ไปเป็นตัวร้ายอ่ะดูสิฮีโร่กับตัวร้ายไม่ต่างกันเลยอยู่ที่สังคมแล้วก็เส้นทางที่ตัวเองเลือกเดินล้วนๆคิดดีทำดีก็ได้ดีคิดชั่วทำชั่วก็ได้ชั่วครับแต่ตอนที่ทุกคนหัวเราะ kinich ในห้องเรียนก็ทำให้ผมนึกถึงคำหนึ่งเลยนะหัวเราะที่หลังดังกว่าแล้วเป็นไงครับพี่ kinich เราได้กลายเป็นผู้กล้าแล้วไม่ใช่ผู้กล้าทั่วไปด้วยนะเป็นหนึ่งใน6ผู้กล้าผู้ยิ่งใหญ่เลยตอนนี้พวกในห้องก็คือไม่ได้เป็นเพื่อนผู้กล้าสักคนนะครับส่วน kinich ก็มีเพื่อนใหม่ที่พร้อมต่อสู้เคียงข้างเขาแล้วนั่นเองโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะเจอกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบาย